วายได้ใช้ไหม4,300 วาย3ตัวดอกนี้9,000โอ้โหใช่กำไร บอกเลยกำไร โอ้โหยังเข้าฟรีนึกว่าจะไม่แจกนะ ไปคิดตังเลย 13,450 กับเหลือ6ครั้งจะเป็นยังไง กลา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 สวัสดีวันนี้มาอยู่กันอีกแล้วกับพ่อหนุ่มอาบูดาบี วันนี้มาอยู่กับเกมมาจองเว2เกมนี้เคยเล่นไหมวะยังไม่เคยเล่นนะเกมนี้มาจองเว2เนี่ย มาจองเว2ยังไม่เคยเล่นนะ ขอดูที่อัตราการจ่ายมันจะเหมือนกับ อันแรกไปนะ ขอดูอัตราการจ่ายก่อนนะว่ามันจะจ่ายเหมือนกันไหม น่าจะคล้ายๆกันนะมั้ง คล้ายๆคล้ายๆมี free spin นะเกมนี้ มี free spin เหมือนกันล่ะคิดว่าเหมือนกันเหมือนกัน มามีทุนอยู่10,000วันนี้เอาตังค์เข้าน้อยว่า10,000ปกติแม่ตังค์ต้องมีประมาณแสนนะเนี่ย ตังค์ต้องมีประมาณแสนไปหมดกดเลย bet ละ100 bet ละ100ก่อนแล้วกัน ค่อยๆเป็นค่อยไป ค่อยๆเป็นค่อยไป ค่อยๆเป็นวายเข้าไหมเนี่ยวายเข้านะวายเข้าเมื่อกี้ คูณเท่าไหร่คูณ3เมื่อกี้ มามี10,000วันนี้จะได้เท่าไหร่วะ ไปขอให้เข้า free spin แล้วกัน เข้า free spin นี่หวานหมู เข้า free spin นี่หวานหมูนะ ตัวอะไรเข้าเนี่ย ดูดิมันจะเข้ายากไหม โอ้โหนี่แหละนี่แหละรอเลยรอเลยเลย โอ้โหเลยนะ ไปลองให้มัน หมุนเองดิ ลองให้มันหมุนเองดิ โอ้50 บาท ไปต่อไหมไม่ไปต่อนะจบแค่คูณ1โอ้โหจบแค่คูณ1เอง ไปหมุนเรื่อยๆเลยโอ้มาแค่ตัวเดียว ไอตัวนั้นต้องมาประมาณ3ตัวนะมันค่อยเข้า free spin ให้ โอ้นี่ไงเมื่อกี้เกือบวายเข้าวายได้ใช้ไหมวายไม่ได้ใช้ ไม่ต้องอันนั้นนะเพราะว่าเราเลือกเทอร์โบนะหมุนแบบเทอร์โบแล้วกดเองได้ ให้มันกดให้โอ้โหวายได้ใช้นะวายได้ใช้ไหม470เมื่อกี้ผลประกอบการ45 บาท45 บาทเนี่ยนะ โอ้โหวายได้ใช้ไหม วายไม่ได้ใช้30 บาทจะให้ทับแปะเลยโอ้เข้าดิ free spin ดอกนี้ เข้า free spin แล้วว่ะไปรอดูดิ ขอสักเน้นๆขอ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 เน้นๆเลยแล้วกัน โอ้โหไม่แจกนะตาแรกเปิดมาตาแรกก็ไม่แจกเลยเหรอโอ้ยว่าเกลือนะอุตส่าห์เข้า free spin โอ้โหอย่าว่าไม่ได้ใช้ วายได้ใช้ไหม
二条。
4,300 วาย3ตัวดอกนี้9,000โอ้โหใช้กำไร บอกเลยกำไร โอ้โหยี่เข้าฟรีนึกว่าจะไม่แจกนะ ไปคิดตังเลย 13,450 กับเหลือ6ครั้งจะเป็นยังไง โอ้โหเหลือ6ครั้งจะเป็นยังไง เยี่ยดอกนี้กำไรแล้วนี่10,000เนี่ย มาร้อยมันจบฟรีสปิน โอ้โห เมื่อกี้เราเพิ่งไปเสียเกมนั้นมา โอ้เสียเกมค็อกเทลมาโอ้โหเอาคืนได้วะ ขอคืนหน่อยนี่ วายมาได้ใช้วายมาตัวหนึ่ง มาเหลือ2ครั้งไป กำไรแล้วล่ะ ขอนี่แหละขอกำไรน้อยๆพอยี่วาย2ตัวได้ใช้อยู่นะ960วายอีกแถว4โอ้ได้กำไรแล้วนี่ บอกเลยเหลือครั้งเดียวบอกเลยเน้นๆ ไปนะ คิดตังเลย14,000บอกเลย กำไร
东园一点红。
กำไร วายได้ใช้
五条。
วายได้ใช้ มาเราได้กำไรแล้วเราควรแยกย้ายแล้วก็เลิกดิได้กำไรแล้วต้องเลิกดิไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะ ว่าจะเล่นเกมอะไรรอดูเลยบรบาย